มาค่ะมาค่ะโปรแรงห้ามพลาดกับสินค้าลดราคาประจำสัปดาห์นี้จะมีอะไรบ้างไปดูกัน สินค้าตัวแรกจะเป็นอะไรตามลิเดียมาดูกันได้เลยค่ะ ทางนี้ทางนี้ค่ะกับโปรโมชั่นของแบรนด์ แอล จี ค่ะ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคานี้ติดตั้งฟรีนะคะ และยังไม่หมดมากันต่อที่ แอร์ แบรนด์ Haier ค่ะสำหรับ เก้าพัน บี ที ยู ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคานี้ติดตั้งฟรีเช่นเดียวกันค่ะ ว้าวมาที่แอร์ราคาหลักพันกันบ้างค่ะกับแบรนด์ Comfy ค่ะลูกค้าค่ะ เก้าพัน บี ที ยู ค่ะลูกค้าขาราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าขาราคานี้ว้าวมากๆค่ะมีแค่ร้าน pantiptv เท่านั้นนะคะ สำหรับบ้านไหนนะคะที่มองหาตู้เย็นสองประตูค่ะลิเดียขอแนะนำเป็นตู้เย็นของแบรนด์ แอล จี ค่ะขนาด เจ็ดจุดสอง คิวค่ะราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เราไม่ขายค่ะเราขายแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะดีไซน์เขาสวยมากค่ะแยกเป็นสองโซนนะคะสำหรับบ้านไหนนะคะที่กำลังมองหานะคะลูกค้าค่ะอย่าลืมนะคะที่ร้าน pantiptv เท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดค่ะของแบรนด์โตชิบ้าเช่นเดียวกันค่ะลูกค้าค่ะใครนะคะที่กำลังมองหานะคะลูกค้าค่ะตู้เย็นของแบรนด์โตชิบ้าห้ามพลาดรุ่นนี้ค่ะลูกค้าค่ะราคาปกตินะคะจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทและวันนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราขายแค่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะและได้ขนาดนะคะ หกจุดสี่ คิวกันเลยทีเดียวค่ะดีไซน์เขาสวยมากนี่ ตามมาค่ะตามมาค่ะสำหรับบ้านไหนที่มองหานะคะตู้เย็นประตูเดียวร้าน pantiptv ก็มีค่ะในราคาโปรโมชั่นสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะลูกค้าค่ะแนะนำเป็นของแบรนด์ Haier ค่ะ ห้าจุดสาม คิวกันเลยทีเดียวค่ะราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ตอนนี้เราขายแค่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะลูกค้าค่ะสีสันสวยงามค่ะมีช่องให้เก็บผักผลไม้ของลูกค้าและช่องเก็บน้ำค่ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะราคานี้มีแค่ pantiptv เท่านั้นนะคะ มาค่ะมาค่ะและใครนะคะที่กำลังมองหานะคะตู้เย็น side by side สี่ประตูค่ะและอยู่ตรงนี้แล้วค่ะของแบรนด์ Haier ค่ะขนาด สิบหกจุดหนึ่ง คิวกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าค่ะและตัวนี้นะคะประหยัดไฟเบอร์ห้าแน่นอนค่ะปกตินะคะเราจะขายที่ สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้เราไม่ขายค่ะกระซิบนิดนึงค่ะเราขายแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะดีไซน์สวยมากลูกค้าค่ะ นี่ ว้าว ใหญ่ๆและถูกแบบนี้มีแค่ pantiptv เท่านั้นนะคะ ก๊อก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 ตู้เย็นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะมีที่ร้าน pantiptv นะคะลูกค้าค่ะที่เดียวขอแนะนำเป็นของแบรนด์ แอล จี ค่ะระบบอินเวอร์เตอร์และได้ขนาด ยี่สิบสองจุดสี่ คิวค่ะลูกค้าค่ะหาที่ไหนไม่ได้ค่ะกับดีไซน์สวยงามแบบนี้ค่ะราคาปกตินะคะ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และวันนี้เราไม่ขายค่ะเราขายแค่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะดีไซน์เขาสวยมากๆค่ะลูกค้าค่ะเหมาะสำหรับบ้านที่มีครอบครัวใหญ่นะคะห้ามพลาดนะคะกับราคานี้ที่ pantiptv เท่านั้นค่ะ และใครนะคะที่อยากได้เครื่องซักผ้านะคะอัตโนมัติถังเดียวค่ะลูกค้าค่ะและอยู่ตรงหน้าของลิเดียนะคะลิเดียขอแนะนำเป็นของแบรนด์ Haier ค่ะ สิบสอง กิโลค่ะลูกค้าค่ะสะดวกสบายกับการใช้งานค่ะลูกค้าค่ะและราคานี้นะคะปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เราไม่ขายค่ะเราขายแค่ หกพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อที่แบรนด์ แอล จี เช่นเดียวกันค่ะ แบรนด์ แอล จี ก็เล่นหนักเล่นใหญ่เหมือนกันค่ะ กับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติค่ะลูกค้าค่ะและอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นของแบรนด์ แอล จี ค่ะ น้ำหนักนะคะ ลูกค้าค่ะ สิบแปด กิโลกันเลยทีเดียวค่ะ ปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ดีไซน์เขาสวยงามมากค่ะ รับประกันถึง สิบ ปีกันเลยทีเดียวค่ะ ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราไปที่เครื่องซักผ้าถังเดียวกันแล้วนะคะ เรามากันที่เครื่องซักผ้าสองถังกันบ้างค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เครื่องซักผ้าแบบซักผ้านวมได้จุกๆเลยค่ะลูกค้าค่ะลิเดียขอแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะของแบรนด์โตชิบ้าค่ะ น้ำหนัก สิบหก กิโลค่ะลูกค้าค่ะ ปกติเราจะขายแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และตอนนี้นะคะลิเดียขอขายแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะลูกค้าค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ ห้ามพลาดกับราคานี้ที่ pantiptv ค่ะ และเครื่องซักผ้าฝาหน้าของเรานะคะ มีหลากหลายกิโลให้ลูกค้าเลือกค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็น เก้าจุดห้า กิโลของเราก็มีค่ะ ปกติเราจะขายแค่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และวันนี้สัปดาห์นี้นะคะ ลูกค้าขาเราขายแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาเป็นโปรแกรมภาษาไทยซักง่ายนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ นี่ มาค่ะมาค่ะสำหรับบ้านไหนนะคะ ที่เปิดร้านมินิมาร์ทหรือร้านของชำร้านขายของค่ะ และอยากได้ตู้แช่ขนาดใหญ่นะคะลิเดียขอแนะนำเป็นตู้แช่สามประตูและอยากจะบอกว่าเข้าใหม่ด้วยค่ะลูกค้าค่ะ และตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าลิเดียนะคะ ลูกค้าค่ะ สามสิบเก้าจุดเก้า คิวกันเลยทีเดียวค่ะลูกค้าค่ะ ปกติ สี่หมื่น นะคะลูกค้าค่ะและถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อตอนนี้เหลือ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ มีมาไม่บ่อยค่ะลูกค้าขาหากคุณลูกค้านะคะ สนใจรีบตัดสินใจซื้อค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะหากคุณลูกค้านะคะ สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ให้นึกถึง pantiptv ค่ะ บ๊ายบาย